สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นเมื่อวานนี้ หลังจากที่คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงิน เอฟ โอ เอ็ม ซี ของเฟด มีมติคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์ไว้ รวมถึงเฟดส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างเร็วสุดในการประชุมครั้งหน้า คือในเดือนกันยายน ซึ่งส่งผลให้ราคาทองคำดีดตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อวานนี้ ใกล้เคียงกับจุดสูงสุดเดิม คือระดับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ ท่ามกลางตลาดยังคงให้ความสำคัญเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยของเฟด ซึ่งคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในการประชุมครั้งหน้า และจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย สอง ครั้งในปีนี้ ในส่วนของกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ซื้อเข้า สองจุดแปดแปด ตัน ปัจจุบันถือครองที่ แปดร้อยสี่สิบหกจุดศูนย์ห้า ตัน ส่วนด้านดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้กลับมาอ่อนค่าลง โดยเปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดสี่สาม จุด และขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดห้าสาม จุด ก่อนจะลงมาปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์หนึ่ง จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดเก้าหก จุด ส่งผลให้ค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่า โดยเมื่อวานนี้ปิดที่ระดับ สามสิบห้าบาทหกสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ สามสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์ ขณะที่ค่าเงิน ขณะที่ราคาทองคำไทยปรับตัวสูงขึ้นจากเมื่อวานนี้ที่ระดับ สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ มาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทต่อบาททองคำ ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ เอ ดี พี Non-Farm Employment Change ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ ขณะที่ Chicago พี เอ็ม ไอ และ Pending Home Sale ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาด สำหรับวันนี้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Employment Claim และ ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม ขณะที่ ไอ เอส เอ็ม Manufacturing Price คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงจากเดิม วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำกลับมาปรับตัวสูงขึ้นอีกครั้งหลังจากที่มีการขายทำกำไรในสัปดาห์ที่ผ่านมา และพักฐานลงไป เรียกได้ว่าราคาทองคำยังคงอยู่ในทิศทางขาขึ้น โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่หนึ่ง สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่หนึ่ง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ต้านที่สอง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ